สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลครับหัวข้อในวันนี้คือเมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวนวันนี้เป็นเรื่องราวของ คนคนหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในศตวรรษที่16ครับคือจอห์นเวสเลย์ผู้เขียนสดุดีในพระวจนะของพระเจ้าได้เขียนพระวจนะที่ชื่นใจจริงๆครับ ในสดุดีบทที่56ข้อ3ครับ เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์พี่นะครับความกลัวนั้นตรงกันข้ามกับความกล้านะครับแต่มันมีตัวเชื่อมอยู่ตรงกลางครับความกลัวนั้นมีตัวเชื่อมก็คือว่าถ้ามีความเชื่อศรัทธานั้นก็จะมีความกล้า ความกล้าหาญมันก็เกิดจากความเชื่อศรัทธาและในวิดีกันครับตัวเชื่อมตัวนี้ครับคือตัวที่นำความกลัวไปถึงความกล้าหาญลองคิดภาพในสมองนะครับว่ามีเส้นตรงเส้นหนึ่งครับจากซ้ายไปขวาจุดเริ่มต้นของเส้นตรงนี้จากซ้ายไปขวาก็คือความกลัวแล้วขวาสุดนะครับเส้นตรงนี้ไปบรรลุความกล้าหาญแต่ว่ามี อยู่ตรงกลางครับก็คือความเชื่อศรัทธานั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับจอห์นเวสเลย์ ไม่เคยกลัวเหมือนอย่างวันที่25มกราเลย25มกราในปี1736ครับกลัวมากๆจริงๆครับเพราะว่าท่านอยู่ในเรือขนาดเล็กที่แล่นข้ามมหาสมุทรครับมหาสมุทรนั้นเป็นมหาสมุทรที่อยู่ระหว่างอังกฤษยุโรปครับกับอเมริกาก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองในตอนกลางในช่วงกลางฤดูหนาวนะครับขณะที่เดินทางไปที่เผ่าอินเดียแดนรัฐจอร์เจียในฐานะมิชชันนารีครับจอห์นเวสเลย์ท่านเป็นมิชชันนารีแล้วก็เดินทางไปประกาศทั้ง อังกฤษทั้งอเมริกาด้วยแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจริงๆแล้วพี่น้องครับยังไม่เคยรับความรอดมาก่อนเลย ยังไม่เคยรับความรอดมาก่อนนั่นหมายความว่ายังไม่เคย born again มาก่อนเลยก็มารับใช้พระเจ้าแล้วพี่น้องครับกลุ่มมิชชันนารีชาวเมโรเวียนที่อยู่ในเรือลำเดียวกัน เมโรเวียนนะครับเขาเป็น มิชชันนารีที่มาจากเยอรมันนะครับมาจากเยอรมันเป็นชาวเยอรมันมาจากเยอรมนีเนี่ยครับจองตั๋วเรือลำเดียวกันกับจอห์นเวสเลย์การเดินทางฝ่ามรสุมนะครับก็อันตรายมากเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงนั้นมีพายุถึง3ลูกครับพายุนั้นได้โหมกระหน่ำเรือและพายุที่4กำลังก่อตัวพายุลูกที่4กำลังก่อตัว เวสเลย์พี่น้องครับเขียนในสมุดบันทึกของท่านว่า พายุใหญ่ขึ้น กลัวพี่น้องเห็นไหมครับว่ามิชชันนารีที่ ออกไปรับใช้พระเจ้ามีความกลัวนะครับผู้รับใช้พระเจ้า แต่ที่สำคัญคือยิ่งกว่านั้นคือท่านยังไม่บังเกิดใหม่ท่านยังไม่ได้รับความรอดจริงๆครับแต่ในทางกลับกันครับพี่น้องมิชชันนารีชาวโมเรเวียนนั้นไม่มีความกลัวเขาวางแผนการนมัสการยังไงเขาก็ยังไปนมัสการตามแผนงานในเรือนั่นเองในช่วงกลางของการร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้ามีคลื่นยักษ์ครับพุ่งขึ้นเหนือด้านข้างของเรือครับใบเรือหัก แตกครับ หักลงมาเลยน้ำเต็มเรือครับน้ำสาดระหว่างดาดฟ้าเหมือนกับน้ำตกเลยครับ เหมือนกับว่าทะเลน้ำลึกได้กลืนลงไปแล้วนี่คือบันทึกของท่านผู้โดยสารชาวอังกฤษก็ร้องโหยหวนครับกรีดร้องกันใหญ่เมื่อเรือโยนตัวไปโยนตัวมาเอียงไปเอียงมาระหว่างคลื่นยักษ์จอห์นเวสเลย์นะครับเกาะติดเสาครับเพื่อความอยู่รอดแต่มิชชันนารีเยอรมันเขาก็ยังนมัสการพระเจ้าแบบไม่พลาดโน้ตตัวไหนเลยเราจะเห็นว่าอังกฤษก็คือจอห์นเวสเลย์กับโมเรเวียนชาวเยอรมันต่างกันครับผู้โดยสารชาวอังกฤษกรีดร้องท่านจอห์นเวสเลย์ก็กลัวครับแต่มิชชันนารีเยอรมันโมเรเวียนนั้นเขาก็ยังไม่พลาดการนมัสการพระเจ้าเวสเลย์ก็ทึ่งครับทึ่งกับความสงบของเขาทึ่งกับความที่เขาสามารถที่จะ ไม่กลัวอันตรายใดๆแม้ว่าเขากำลังจะตายเขาก็เลยไปหาผู้นำมิชชันนารีชาวโมเรเวียนนั้นแล้วถามว่าพวกคุณไม่กลัวหรือไงครับพวกคุณไม่กลัวเหรอ พวกเขาตอบว่าไงครับ พวกเราขอบคุณพระเจ้าผมขอบคุณพระเจ้าไม่กลัว ผู้หญิงและเด็กๆของคุณไม่กลัวหรือ จอห์นเวสเลย์ถามต่อครับไม่กลัวผู้ชายคนนั้นตอบผู้หญิงและเด็กๆของเราก็ไม่กลัวเหมือนกันพี่น้องครับเวลาที่เราพบกับมรสุมเมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวนชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นพี่น้องครับชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับเรือ บางครั้งเราก็เจอมรสุมนะครับและถามว่าเรากลัวไหมและทำไมเราถึงกลัวและทำไมเราถึงไม่กลัวครับการทำงานของจอห์นเวสเลย์ในฐานะมิชชันนารีในรัฐจอร์เจียเมื่อเรือลำนั้นได้ผ่านมรสุมไปถึงอเมริกาปรากฏว่างานของท่านการรับใช้ของท่านล้มเหลวครับและท่านก็ต้องกลับไปอังกฤษ โดยท่านบันทึกว่าผมไปอเมริกาเพื่อให้คนอินเดียนแดงกลับใจบังเกิดใหม่แต่ ใครจะมาช่วยให้ผมกลับใจบังเกิดใหม่ได้ ปรากฏว่า คริสเตียนโมเรเวียนนั่นเองครับเมื่อกลับมาถึงที่ลอนดอน เวสเลย์นั้นได้เข้าร่วมประชุมของคนโมเรเวียนที่ Aldersgate Street ก็คือถนน Aldersgate นะครับเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ค.ศ. 1738 และก็ได้ฟังบางคนที่โบสถ์นั้นอ่านคำนำของลูเทอร์สำหรับพระคัมภีร์โรม พระคัมภีร์โรมนะครับก็พูดถึงเรื่องของการบังเกิดใหม่พูดถึงเรื่องของสิ่งต่างที่ผ่านพ้นมาแล้วแล้วพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมแผนการของพระองค์ในเรื่องของการมีชีวิตใหม่บังเกิดใหม่ตรงนี้ครับทำให้จอห์นเวสเลย์นั้นท่านได้รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดท่านเขียนมันครับผมรู้สึกว่าผมไว้วางใจในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์พระองค์เดียว เป็นผู้นำความรอดพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานชีวิตใหม่ให้ผมผมได้รับความมั่นใจว่าพระองค์ นำบาปของผมออกไปแล้ว ต่อมาครับพี่น้องครับทำให้สั้นลงก็คือเวสเลย์จอห์นเวสเลย์นั้นท่านหลังจากบังเกิดใหม่แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐครับและเป็นนักปฏิรูปช่วยเหลือสังคมที่มีชื่อเสียงมาก และโดยมีโลกทั้งใบครับเป็นบริบทการรับใช้ท่านเองนั้นถวายตัวรับใช้พระเจ้าเกิดผลมากถวายพระองค์ถวายพระเจ้าของเราครับฉะนั้นพี่น้องครับ เราเองนั้น หลายๆท่านที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลอยู่นี้ ท่านก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ เป็นไปได้ไหมครับที่บางคนในหมู่พวกเรานั้นอาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นการส่วนตัวหรือบางคนอาจจะมีบาปบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้วทำงานไม่เกิดผล หรือบางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรากขมขื่นเป็นรากฝังลึกอยู่ในชีวิตของเราทำให้เราเติบโตไม่ได้ สิ่งนั้นคืออะไรครับขอพระเจ้าเมตตานะครับขอพระเจ้าช่วยพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลในวันนี้จะได้รับสิ่งดีที่มาจากพระเจ้าก็คือการกลับใจใหม่ครับอย่าลืมครับว่าการกลับใจใหม่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนถ้าเราไม่กลับใจใหม่ไม่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตไม่รื้อฟื้นความรักดั้งเดิมสำหรับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนแล้ว สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้าจริงๆครับไม่ได้บังเกิดใหม่จริงๆต้องเริ่มต้นจากเบสิกเลยก็คือต้องสำนึกและยอมรับว่าเราเป็นคนบาปและเราต้องขอการอภัยโทษจากพระเจ้าเราต้องเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตประทับอยู่เป็นพระผู้ช่วยรอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเราต้องตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปและนี่คือขั้นตอนต่างๆที่เราจะรับการบังเกิดใหม่ปากต้องตรงกับใจสิ่งที่ปากเราพูดออกมานั้นต้องตรงกับใจครับนี่คือที่มาของพระคัมภีร์ที่บอกว่ารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตพระเยซูอยู่ในเรือของเรานั้นเราก็จะไม่กลัวครับเพราะว่าความเชื่อศรัทธาในพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราเสมอแม้ว่าเราอาจจะจบชีวิตลงในโลกนี้สิ่งที่ติดตามเราไปก็คือชีวิตนิรันดร์ครับชีวิตนิรันดร์จะได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงรักเราบนสวรรค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ข้าพงหลายได้รู้จักกับ ชีวิตของจอห์นเวสเลย์ได้รู้จักกับชาวโมเรเวียนซึ่งผู้ชายคนนั้นไม่มีการบันทึกชื่อไว้แต่ผู้ชายท่านนั้นโดยการทรงนำของพระเจ้าท่านได้ทำพระราชกิจของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือการนำให้จอห์นเวสเลย์นั้นได้บังเกิดใหม่และได้เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อ เป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จข้าแต่พระเจ้าชีวิตของข้าพหลายก็จะมีคนที่ดูแลและอธิษฐานเผื่ออยู่เสมอขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานคนเหล่านั้นให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและขออธิษฐานเผื่อพี่น้องของข้าพระองค์บางท่านบางคนที่ไม่มีคนเหล่านั้นในชีวิตขอพระเจ้าประทาน ให้มีพี่เลี้ยงให้มีผู้ที่ดูแลชีวิตของพวกเราด้วยเถิดทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ขอส่งต่อครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่อความกังวลท่วมทับในหัวใจ ข้าจะเข้าไปหา อยู่ใกล้พระบาทพระองค์ เหมือนเสียงน้ำไหลมีลมแผ่วพัดไป เมื่อข้าได้หยุดพักในอ้อมแขนของพระองค์ ทุกความกระวนกระวายจางหายไป เมื่อข้าร้องทูลทรงฟังอยู่ไม่ไกล จิตใจข้าเอ๋ย จงหวังพึ่งในพระเจ้า เข้ามาเปล่งเสียง เพื่อยกย่องสรรเสริญพระนาม ทรงนำข้าไป ด้วยรักมั่นคง บรรจุเพลงไว้ในจิตใจพระองค์เป็นผู้ช่วยของข้า ในยามกลางวันพระองค์นำหน้าไป ข้าจึงไม่หวั่นไหว อยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ในยามกลางคืนทรงเป็นที่ลี้ภัย ข้าจึงได้หลับไหล เพราะไว้วางใจพระองค์ ทุกความกระวนกระวายจางหายไป เมื่อข้าร้องทูลทรงฟังอยู่ไม่ไกล จิตใจข้าเอ๋ย จงหวังพึ่งในพระเจ้า เข้ามาเปล่งเสียง เพื่อยกย่องสรรเสริญพระนาม ทรงนำข้าไป ด้วยรักมั่นคง บรรจุเพลงไว้ในจิตใจ พระองค์เป็นผู้ช่วยของข้า ผู้ช่วยให้รอดของข้า